วันนี้ผมจะมารีวิวความรู้สึกนะครับหลังจากที่ผมได้ติดตะแกรงท้ายรถแล้วก็กล่องใส่ของท้ายรถแบบนี้นะครับว่าติดแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมก็ใช้มาระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอันนี้ก็เป็นตะแกรงของ Honda Wave 110i ตัวนี้เนี่ยตรงรุ่นเลยสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นเหล็กตัวเหล็กนะครับเชื่อมมาอย่างดีนะครับไม่มีขึ้นสนิมเลยและที่หัวน็อตก็ไม่ขึ้นสนิมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้างล่างนะครับผมโครงสร้างของเขาแข็งแรงมากนะครับตัวนี้ใช้งานดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตะแกรงตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 20 กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องท้ายรถกันบ้างนะครับกล่องอันนี้นะขนาด 48 ลิตรนะครับก็จะใหญ่เบ้อเริ่มแบบนี้เลยนะวัตถุประสงค์ที่ผมซื้อมานะครับก็คือเอาไว้ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เอาไว้เก็บของนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่นะครับผมก็เอาไว้ใส่หมวกกันน็อกนะก็ใส่หมวกกันน็อกได้1ใบเต็มๆเลยนะครับผมแล้วก็เอาไว้เก็บพวกสายรัดคอแล้วก็เสื้อกันฝนนะครับผมช่วงนี้ฝนตกนะซึ่งที่กล่องนะครับผมเขาก็จะมีรูให้ยึดน็อตอยู่นะครับผมเขาจะมีแถมน็อตให้ทั้งหมด4ตัวนะครับเราสามารถเลือกรูเลือกระยะการยึดน็อตได้เลยซึ่งกล่องใส่ของรุ่นนี้นะครับผมสามารถล็อกได้ด้วยนะครับมีกุญแจล็อกอยู่แบบนี้นะแล้วก็จะมีลูกกุญแจให้ทั้งหมด2ลูกนะครับผมถ้าหากว่าเราปิดไม่ดีนะครับตัวกล่องก็จะไม่ล็อกให้นะครับผมก็จะติดอยู่แบบนี้นะครับเราจะต้องวางอุปกรณ์ข้างในให้ดีๆนะครับแล้วก็ปิดลงไปแล้วก็ล็อกข้างๆนะครับผม ดึงกุญแจออกสำหรับท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหาตะแกรงท้ายรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ากล่องใส่ของแบบนี้นะครับสามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะมีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะครับรถของท่านรุ่นอะไรปีอะไรก็กดเข้าไปดูได้หรือจะทักเข้ามาสอบถามก่อนซื้อก็ได้นะครับทุกชิ้นมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ